สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงหิ่งค่ะ อาจารย์จงหิ่งเพิ่นฝันว่า เขาเก็บบัตรหาปลาค่ะ เรื่องราวความฝันของอาจารย์จงหิ่งที่ให้โชคให้ลาภเป็นโตแนวใดค่ะก็ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของอาจารย์จงหิ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์จงเฮงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะรอบนี้อาจารย์จงเฮงเพิ่นก็มีแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขเด็ดๆค่ะท่านผู้ชมมาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์แนวทางความฝันของอาจารย์สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้อาจารย์เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะฝันว่าจั่งใดคะอาจารย์
ฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาตัวใหม่ๆเลยเนาะ
ค่ะ ฟันใหม่ๆเลยค่ะ
ฝันเอาคืนต่อคืนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สิว่าหลายตัวก็สิว่าไปก็ว่าได้แต่ว่าคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นซื้อ
ค่ะ ค่ะ
คันเพิ่นบ่มักก็ปล่อยเพิ่นผ่านเนาะ
ค่ะ
คือว่าฝันแต่ละมื้อนี่มันก็บ่คือกันดอก แต่ว่าคันสิเอาแต่แต่ตัวเก่ามันก็จั่งใดล่ะ มันก็บ่หนีไกลกันตัวเก่าหรอกฝันนั่น
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าเมื่อคืนนี่ ไปคนหาปลาเขาตึกปลากันอยู่อั่นในหนองสานั่นนะแบบหลายหยังวะ
อืม
ไปนำเขาสอนสวิงสอนแหอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ป๊าดโธ่ปลาหม้องนี่สมาโขดสมาโพเต้นโดงเดงโดงเดงอยู่
อืม
ฝันเห็นปลาหลายแฮงว่ะ
ปลารวมบ่คะอาจารย์
มีเบิดสู่ปลาในหนองน้ำเขาตึกแบบเขาลงแบบโทรทัศน์นี่ล่ะ
โอ้เขาลง
เห็นห้วยคือแบบนั้นวะ
เขาลงสระเนาะ
เออลงสาแบบตึกแหอั่นอิหยังสอนสวิงกันสอนแยงนี่ล่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปนำเขาอิหยังวะโอ้ยไปโตก็อยากได้คือกันแหล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ลงสอนคือกันติล่ะฮ้วยสอนก็แม่นสอนไปกับพวกอั่นเอื้อยน้องเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปหาปลานั่นจั่งว่าห้วยเด็กมันบ่หนีแปดบ่มีแปดมาอีหลีบ่ว่ามันสิเฮ็ดให้มีแปดอยู่บ่มักแปดแหล้วคันปลานี่
อืม ค่ะ เนาะ
จับได้นำข้างฝั่งนี่มีแต่ตัวใหญ่ปลาข่อปลาอิหยังอะนะ
อืม ปลาค่อใหญ่
ตัวห้าวแขนห้าวอิหยังนี่
อืม
จั่งว่าฮ้วยคันว่าเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนี่ก็มักแปดพู้นแหล้ว
ค่ะ
ถ้าเพิ่นมักนำเนาะบ่มักก็ปล่อยผ่านไป
ค่ะ ได้จักโตคะอาจารย์
อุ้ยได้หลายได้เป็น เป็นถัง
โอ้ ได้ถัง ใส่ถังสีเนาะ
ใส่ถังสีใส่
ไปกับไผอาจารย์
รึไปกับพี่กับน้องนี่ล่ะจั่งว่าไปนำกันกับพี่กับน้องฮ้วยหรือเด็กสิเอื้อยน้องบ่วะแต่ว่าก็บ่ว่าดอก แต่ว่าหั้นไปกับพี่กับน้องนี่ล่ะไปหากินมันก็พ้อกันหมู่ร่วมบ้านเนาะมันละหลายปลานี่แบบคัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เลยคิดว่าสิแปลแปดห้านี่แหล้ว
อืม แปดห้า
เออ
ค่ะ
แปดห้า
มัน มันเป็นปลาข่อบ่อาจารย์
แม่นปลาข่อ
ปลาข่อใหญ่
ได้สอนได้จับ
ได้สอนได้จับพร้อม
แปดห้า
อืม เอาเก้าแปดห้านี่ล่ะ
เก้าแปดห้า
เออ เจ็ดแปดห้า เอาสองหลุมเท่านั้นบ่เอาหลายดอก
เก้าแปดห้า เจ็ดแปดห้า เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าได้จับปลาเนาะ
แม่นแม่น
ปลาก็ปลาได้หลาย
ได้แบบหลาย
ค่ะ บัดนี้ไปนั่นไปกันจักคนอาจารย์
โอ้ หลาย หลายคนอยู่ ไปหา
ไปรวมกลุ่มกันไปจั่งซี้บ่คะ
แม่น
บัดนี้เอา
ไปหารวมกันนี่ล่ะ
เอามาได้มาแบ่งกันบ่คะ
ฮ้วย หาเอาไผหามันบ่ได้แบ่งไผแหล้ว ไปเรือนไผเรือนมัน
อืม
อื
คือว่าเราไปหากินพร้อมกันจั่งซี้นะ
มค่ะ เหมือนเหมือนว่าเราชวนกันไป
ค่ะ
แต่ว่าไปหานี่หาเอาไผเอามัน
แม่น
พากันได้เบิดซุคนอยู่บ่อาจารย์
ได้ได้เบิดซุคน บ่มีผู้สิบ่ได้
ได้กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้ได้มาแล้วอาจารย์เอามาเฮ็ดจั่งใดในความฝัน
ฮ้วย เอามาไว้กินแหล้ว เอาเข้าไว้ในหลังบ้านเลยนั่นแหล้ว มา หิ้วเข้าบ้านเลยนั่นแหละ
ค่ะ เต็มถังสีเนาะค่ะอาจารย์
เออแม่น
หิ้วปลาเข้าบ้านเลย
แม่น
เอามาขังไว้ท่ากิน
เอามาไว้กินเจ้าของนี่ล่ะ ไปหามานี่
ค่ะ
ก็เลย โอ๊ย ถึงมาขึ้นมาฝันตั่วนี่ว่า ว่า ว่าแม่นแต่ไปหาอีหลีมันบ่แม่นฝันว่ะ
อืม
ได้กินบ่อาจารย์
ฮ้วย บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ มันโลดตื่นก่อน แต่ว่าเอาข้าวมาแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาเขามาจนขังเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ฮ้วย เอาเข้ามาจนเข้าไว้หลังบ้านเฉยนั่นแหล้ว
โอ้
จนเมี้ยนจนหยังไว้เนาะ
ว้ายเก็บมาไว้แบบเอาเข้าไว้เฉยนั่นแหล้ว
ค่ะ
ในความฝันดีใจบ่อาจารย์
โอ๊ย ดีใจเนาะได้หลายเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
ได้หลายแรงจนดีใจ
หมู่ก็ได้กันทุกคน
ได้เบิดทุกคนบ่มีผู้สิบ่ได้
ค่ะ แต่ว่าไปหานี่อาจารย์นี่ไป ไปพ้อหมู่หน้าแม่นบ่
แม่น แบบเขาลงตึกสาตึกสอน อั่น แบบเขาลงนำหมู่บ้านเขาประกาศนั่นล่ะ
ค่ะเขา
หมู่บ้านเขาประกาศเขาเก็บบัตร
ค่ะ
นั่นล่ะ เขาเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
เขาเขาเอิ้นว่าลงปลาสะเนาะ
เออ นั่น
ค่ะ
แบบว่าเพิ่นสิหาเงินหาทุน
ล่ะแบบนั้นล่ะ โอ้ไปหาแบบม่วนเลยล่ะเมื่อคืน
ไปร่วมการกุศลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
ร่วมการกุศลเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
แม่นแม่น อืมอืม
ไปก็ได้ จักเอาสวิงสอน จักจับ นั่น
สารพัดแล้วแต่ผู้ถนัด
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดบัตรเดือนในความฝันเพิ่นเฮ็ดบ่
อ๋อ
ฮ้วย ก็เฮ็ดแหล้ว บางหม้องก็แปดสิบบาท
อืม
แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่นเฮ็ดบัตรกันเนาะ
แม่น
หม้องลง
คันสิเว้าบัตรเนาะ เพิ่นว่าบัตรละแปดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
บัตรนั่น
ค่ะ
แต่ละคน
เออ
โอ
คันว่าสิไป้นำถึงว่า
บัตร
บัตรละแปดสิบ
แต่ว่ามีในความฝันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่บัตรละแปดสิบ คันสิถามเอาบัตร อั่น ลงหนองสานั่น
อืมค่ะ
ค่ะ
บัตรละแปดสิบเพิ่นว่า
เขาเก็บกันเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
บัตรละแปดสิบ
แต่ว่าพวกไปหานำกันนั่น รู้จักกันบ่คะอาจารย์
ผู้รู้ผู้บ่รู้
บ่รู้ บ่รู้
อืม
เพราะว่าร่วมร่วม
อืม
เพิ่นประกาศก็สิคือจัง บ่แม่นความฝันนี่บ่มากันเบิดไผได้ยินจังซี่บ่
เออ แม่นแบบนั้นล่ะ
กันมาบ่ฮู้หน้าฮู้ตากันเบิด
บ่บ่
นัก นักหาปลาเนาะค่ะเนาะ
เออ ในความฝันมันไปได้จั่งใดล่ะ จั่งว่ามัน แนวมันฝันสิฝันมีโชคบ่จัก
ค่ะ
อือ ฝันว่าไปหาปลาแบบคักมื้อคืนนี้
ได้ก็ได้บักคักเนาะ
ได้ก็ได้แบบหลายนั่นล่ะ
ค่ะ บัดนี้บัตรอาจารย์ก็ได้จ่ายเงินซื้อบัตรแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ค่ะ บัดนี้เอาปลามาบ้านนี่ บ้านเลขที่เท่าใดอาจารย์
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง โอ้
เออ
เลขงามเนาะค่ะเนาะ
อือ แต่ว่ามันก็สิว่าหลายโตเนาะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เผื่อ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ล่ะค่ะอาจารย์ เผื่อเพิ่น เพิ่นว่าเอาปลามาเรือนเนาะ
เออ บ้านเลขที่ก็หนึ่งศูนย์สอง
เผื่อเพิ่นอยากได้บ้านเลขที่ค่ะ
แต่ว่าบัตรเพิ่นนั่นแปดสิบบาท บัตรลงหาปลานั่น
แต่ว่า
ค่ะ
แนวทางตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็ เก้าห้าแปด
เออ เอาเก้านี่ล่ะ
เจ็ดห้าแปด
มันมีกุ้งนำ เจ็ดห้าแปดนี่ล่ะ
ค่ะ
กุ้งก็มี
เออ จั่งว่าเอา เอากุ้งมาใส่ปลาก็เป็นเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าเนาะค่ะอาจารย์
อืม
เก้าแปดห้า
อืม
เจ็ดแปดห้า เจ็ดห้าแปดเนาะ
เออเอาสองสามหลุมนี่ล่ะ
ก็ให้เพิ่น ก็ให้เพิ่นหมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
เออ เอา เอา บัตรละแปดสิบบาท สมมุติว่าเราสิเอาห้าใส่
ค่ะ
เราก็เอาห้าแปดศูนย์ติล่ะ
ค่ะ
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เนาะ
เออ เอาห้าแปดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะ ว่าไปสามหลุมนี่ล่ะ ครบเวลาแล้วบ่
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะที่นำมาแบ่งปันในรอบนี้ค่ะท่านผู้ชม เลขก็หลายโตแน่หลายมื้อหลายคืนฝันก็ฝันบ่คือกันก็คือว่านั่นล่ะเนาะอาจารย์เนาะก็
เออ ฝันบ่คือกันก็อยากจ่ายไปแบบว่าห่ามีผู้มักนำเรา
ค่ะ ค่ะก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเลือกเอาคัดเอาเนาะอาจารย์เนาะแล้วแต่ความชอบความมักส่วนตัวเนาะอาจารย์เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จงเฮงค่ะ
แม่น เออ เออแม่นแม่น เพิ่นมักก็ให้เพิ่น
ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
โชคๆหมานๆ
ค่ะ
ะ
เบิดประเทศไทยเราเด้อ
ขอบคุณค่ะสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ
ะ
เลขของอาจารย์จงเฮงเก้าแปดห้าเจ็ดแปดห้า ห้าแปดศูนย์ บัตรเพิ่นเก็บหาปลาค่ะ บัตรละแปดสิบบาทเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งศูนย์สองค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานเพื่อสิบ่ได้พลาดความฝัน เด็ดเด็ดดีๆ หรือว่าตัวเลข เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ